สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เสนอตอนการทุจริตในการสอบจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีต่อสวัสดีเตย
สวัสดีจ้ะต้น สวัสดีจ้ะต่อ
สวัสดีครับ ผมกลับแล้วนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เฮ้ย
เฮ้ย
จะไปไหนเพิ่งมาเองไม่ใช่เหรอต่อ
ไม่สอบเหรอต่อ
สอบสิหยอกหยอกหยอก
เนี่ยเมื่อคืนน่ะเราไม่ได้นอนเลยนะ
โห อ่านหนังสือทั้งคืนเลยเหรอ
เปล่าเราดูซีรีส์เกาหลีเฮ้
เฮ้
เราก็ไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
โอ้ดูซีรีส์เหมือนกันเลยเหรอ
ไม่แม่เราซื้อทุเรียนมา
เดี๋ยวเกี่ยวยังไงอะ
ทุเรียนกวนทั้งคืนเลย
ว่าแต่วันนี้วิชาแรกเราสอบวิชาอะไรกันนะ
ก็ภาษาอังกฤษไงล่ะ
อ๋อ
ถ้างั้นเรามาติววิชาภาษาอังกฤษกันไหม
มา
ดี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 
เย้ อย่างสีเหลืองล่ะ
Yellow
แล้วมะม่วงล่ะ
Mango
แล้วควายล่ะ
Buffalo
แล้วหน้าต่างล่ะ
Window
แล้วมีดล่ะ
อีโต้เฮ
อีโต้ ไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษมีดอ่ะเขาอ่านว่า knife
โห
โอ้เก่งจังเลย
เก่งจังเลยถ้างั้นถ้าเราทำไม่ได้เราขอลอกเธอนะ โหข้อสอบยากจังเลยอะทำไม่ได้ เตยเราขอดูหน่อยได้ไหม
ไม่
ทำไมใจร้ายจัง ต่อเราขอลอกของนายได้ไหม
ได้สิ แต่เลี้ยงขนมเราด้วยนะเย็นนี้
ได้ได้ได้
นี่นี่นี่ดูตรงนี้เลยดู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 
ขอบใจนะเพื่อน
โอเค
คุณครูคะต่อกับต้นลอกข้อสอบค่ะ
ฮะ
ฮะ
นี่พวกเธอลอกข้อสอบจริงหรือเปล่า ถ้าจริงนะครูจะปรับพวกเธอตกวิชานี้ แล้วครูจะเรียกผู้ปกครองของเธอมาพบ
ฮะ ฮะ
เธออาจจะต้องซ้ำชั้น แล้วก็จะจบไม่ทันเพื่อนด้วยนะ
ฮะ ผิดไปแล้วค่ะ
เพื่อนๆ คะ นอกจากคนที่ลอกข้อสอบจะทุจริตแล้ว คนที่ให้เพื่อนลอกข้อสอบก็ยังมีส่วนร่วมในการทำทุจริตด้วยนะคะ ไม่ดีเลย ถ้าอย่างนั้นเรามาร่วมกันต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบกันนะคะ สวัสดีค่ะ